โค้ดใหม่ 4 โค้ด รีบใส่ก่อนหมดอายุ มีทั้งโมลาคอย Zeny โนแลนการ์ด และเฟือง สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Ragnarok M Classic ตอนนี้เขามีโค้ดใหม่จากทาง Discord แล้วในส่วนของทางเพจ แต่ทางเพจเนี่ยเขียนว่าหมดอายุในวันที่ 1 มีนาใช่ไหมครับ แต่อันนี้เพิ่งวันที่ 27 หมดอายุแล้ว ผมถึงขั้นหัวจะปวดกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำโค้ดที่ใช้ได้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการใส่โค้ดเราก็เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกด้านล่างสุดนะครับเขาจะมีแลกรางวัล โค้ดใหม่ล่าสุดโค้ดแรกนี่เลย Zeny 555 โค้ดที่ 2 ROMC 9898 โค้ดที่ 3 ROMC 999 และโค้ดที่ 4 THANKUROMCER นี่เลยก็จะเป็น 4 โค้ด ส่วนโค้ดอื่นๆที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ณปัจจุบันวันที่ลงคลิปนะครับ ก็จะใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิป 4 โค้ดนี้ได้อะไรบ้าง โค้ด Zeny 555 จะได้เป็น Zeny 500,000 แล้วก็เฟืองทอง 3 อัน ใบอัพเทพธิดา โค้ดถัดมานะครับ เราจะได้โนแลนการ์ดถึง 200 โซ่ 1 อัน โค้ดถัดมานะครับ เราจะได้ Zeny 100,000 โนแลนการ์ด ตั๋วอาหาร และอีกโค้ดหนึ่งเราจะได้โมลาคอย 10 แล้วก็เหรียญทองตรงนี้อีก 20 นะครับ ถือว่าเขาเอาใจสายทำออฟแมวมากๆ เพราะว่าเหรียญตรงนี้มันมีมูลค่าสูง เหรียญหนึ่ง200,000นะครับ ก็เหมือนเราได้ 4 ล้านอ่ะ ถ้าตีเป็น Zeny นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆนี่สามารถไปจัดไปโดนกันได้นะ ถ้าเราจะทำออฟแมวเพื่อให้ไอเทมมีคุณภาพที่แตกต่าง ลองกดไปครั้ง เอ้าลืมใส่เหรียญจัดไปก่อนนะครับ 1 ทีบึ้มพอรู้เรื่อง สำหรับใน part นี้รีบไปใส่โค้ดกันนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ